เออ กินเลย ให้เขาเห็น เออ
กินกันเลย
อืม น้ำลายไหล
ระวังมันย้อยนะ เพราะมันเริ่มละลายแล้วอะ
กินองุ่นเหมือนกันนี่ อืม องุ่นเนาะ
เริ่มไหมนะ
อะไรแล้วครับผม
อะไรอะ
องุ่น
อืม เสียงกรอบมากเลย ลองไว้ ลองไว้ เดี๋ยวย้อย วิ
อุ้ย อืม
คำสุดท้าย บาย
อร่อยไหม